พีรพัฒน์เข้ามาพุ่งใส่พานุพงศ์
ตรงนี้แหละครับ คลีตันเนี่ยลอยตัวดีดไปแล้วพีรพัฒน์อยู่ข้างหลังครับ มีท่อนแขน กระแทกมาจากด้านหลัง โอ้ดูลูกยิงของคลีตันครับก็ไม่ได้ประตูตีไข่แตกนะครับผ่านมือชนินไปแล้วแต่ก็ชนเสาเต็มๆเลยครับ
คือข้างหน้าอาจจะไปกระแทกกับเวทั
ต
ของทาง
รงพีรพัฒน์อาจจะไม่
เกงในให้ป๋าหน่อยตัวนึง
ได้หนักเท่ากับที่
บ้าน
คลีตันเนี่ยลอยตัวกลับมาแล้ว มากระโดดใช้ขาเล่นเลยนะครับ
คือเสียหลักจากที่พีรพัฒน์ใช้แขนกดไปที่ท้ายทอยแขนคู่ของพีรพัฒน์นะครับกดเข้ามา
ตัวนั้นไม่เอามันยืด
โอ้ย มันจะถ่ายลง YouTube เลย
ไม่ถึงกับแตกครับ
ปวดใจเลย
คลีตันก็เข้าไปขอโทษครับเพราะว่า มีจังหวะจะทะยานยิงประตูนะครับ พลิกตัวกลับไปก็กระโดดเตะไปโดนหน้าของพานุพงศ์ แล้วชนินก็ super save นะครับลูกนี้ ปัดลูกยิงของชนาธิปได้
เดี๋ยวต่อพิพัฒน์ยิงสวนมาก็ตรงตัวชนินเลยครับ นาทีสุดท้ายของการทดเวลาแล้วก็บอลยาวของชลบุรี โรดริโก้เล่นกับพิภพคืนไม่ถึงคริสตองโดให้ไว้ที่ ชัยวัฒน์แหละครับ
กางเกงข้าวปั้นกางเกงป๋า
สารัต ดูว่าจะมีประตูตีไข่แตกหรือไม่
ทีมป๋านั่นแหละ
โชลทิศดักก่อนจะถึงธีรศิลป์
อะไรถ่ายทอดได้ไง
20 วิแล้วครับ
โอ้ยมั่วมั่วมั่วเดี๋ยววีโอก็เต็ม
ชลบุรีกำลังจะเข้าสู่